สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับเม็ดทานตะวันสูตรเข้มข้นตราชาช่านะครับตัวนี้เป็นกลิ่นเปลือกส้มนะครับเขาบอกว่าเฮ้ยกินแล้วอู้ใช้ได้เลยนะครับ อย่างแรกนะครับมีคำเตือนนะครับ ก็เขียนว่า เด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี ไม่ควรรับประทานนะจ๊ะ ถ้าเกิดใครต่ำกว่า 5 ปีนะครับจะกินนะจ๊ะนะครับ ก็เขียนว่าไม่ควรรับประทานนะครับ อ่ะแล้วก็มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ก็เขียนว่าอาจมีนมและถั่วใครแพ้2อย่างนี้หลีกเลี่ยงนะครับ ในส่วนที่เป็นเม็ดทานตะวันนะครับ เราได้เม็ดทานตะวันนะครับมา 93.6% นะครับ และในส่วนที่เป็นเปลือกส้มนะจ๊ะเมนหลักเปลือกส้มเนี่ยได้เป็นเปลือกส้มแมนดารินมา 0.05% นะครับ ไม่ถึง 1% นะจ๊ะ แต่เฮ้ย ทำรสชาติได้ดีมาก อย่างแรกคือ กลิ่นส้มแมนดารินหอมมากหอมมากนะครับ อย่างที่สองนะครับนี่พี่อันให้ดูเม็ดนะครับนี่จ้าเม็ดขนาดนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ แกะง่ายนะจ๊ะ เนี่ย เงี้ยปุ๊บเนี่ยแกะออกมาเลยได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ นี่จ้าขนาดนะครับ ก็จะพอๆของไทยอ่ะ แต่สิ่งที่พี่อันชอบคือเฮ้ยแกะง่าย เขา อบมาดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาแกะเนี่ย จะค่อนข้างที่จะแกะง่ายเลยนะครับ บางเจ้าของไทยนะครับเม็ดดอกทานตะวันพอเป็นอย่างเงี้ย แล้วเขาอบมาไม่ดีอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับบางทีอ่ะ มันกัดไม่ไปไง อันนี้เขาอบมาดีนะเนี่ยเวลาแค่ เนี่ยแกะออกมาเลยจ้ะ เนี่ยก็ขนาดไม่ต่างกันนะแต่ว่าประทับใจในเรื่องของกลิ่น แล้วก็เวลากัดไปนะครับเฮ้ยมีรสชาติของ ส้มออกมา ทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็สิ่งที่ไม่ชอบก็มีอยู่อย่างเดียวคือ เนี่ยมันต้องกัดอย่างเงี้ยทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ ถ้าเกิดเขาทำมาเป็นแบบสำเร็จรูปอะที่มันแบบอะไรอยู่ในอันนี้แกะเปลือกให้เรากินแล้วน่ะจะประทับใจมากนะครับ เพราะว่าเบี้ยนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า เนี่ย กัดทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ เนี่ยชอบแบบสำเร็จรูปมากกว่าเพราะของไทยมันจะมีที่ทำเงี้ยที่เป็นสำเร็จรูปก็ถือว่าทำได้ดีมากอร่อยครับ ความกรอบของ เม็ดทานตะวันก็กรอบนะครับ ก็พอๆของไทยพูดตรงพอๆของไทย แต่ต่างอย่างเดียวที่ว่าเฮ้ย คุณทำกลิ่นได้ดีอ่ะแล้วก็แบบทำงานเป็นรสชาติของเปลือกส้มได้ดีด้วยนะจ๊ะ โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ